สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้แอป Line เป็นประจำนะครับ วันนี้ผมมีวิธีไปเช็คดูว่าใครแอบใช้ Line ของเราบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยการเปิดแอป Line ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่เปิดเข้ามาแล้วอยู่หน้าแชทนะครับ ให้เราไปแตะที่หน้าหลักของเรานะครับ มุมล่างซ้ายมือสุดนะครับ1ครั้ง ให้เราไปแตะที่ฟันเฟือง1ครั้งนะครับ ก็คือการตั้งค่านั่นเอง ให้เราแตะที่บัญชีนะครับ1ครั้ง ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ หาคำว่าอุปกรณ์ที่เข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราแตะ1ครั้งนะครับ ในหน้านี้นะครับจะมีอุปกรณ์ที่เราเคยเชื่อมต่อกับ LINE ของเรานะครับ ให้เราดูนะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่เราไม่ได้เข้านะครับ หรือไม่เคยล็อกอินเข้าใช้เลยนะครับ ให้เราแตะออกนะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่เคยเข้าใช้ใน V2043 นะครับ วิธีการเอาออกนะครับ ให้เราแตะที่คำว่าออกจากระบบด้านขวามือนะครับ1ครั้ง เราจะเห็นว่าอุปกรณ์ที่เราแตะออกจากระบบก็จะหายไป เท่านี้เราก็สามารถเช็คได้แล้วว่าใครแอบใช้ LINE ของเราบ้าง